สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ เข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม แสดงความดีอกดีใจกับ คุณยายบินเดี่ยว เข้าสองตัวตรงๆบนครับ เอฟ ซี ครับผม นะครับนะก่อนที่เข้าไปชมคลิป ของคุณยายบินเดี่ยว เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอเอาไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ คุณยายบินเดี่ยวเพิ่นดีอกดีใจเพิ่นโทรมาตั้งแต่เช้าๆเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับเอาไว้ก็ บ่ได้รับ นะครับเนาะก็เลยมาตั้งกล้องขึ้นพ่อว่าเลขเพิ่นเข้าครับ เอฟ ซี ครับผมนะเอาก็ให้ว่าคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ ติดตามคุณยายบินเดี่ยวเอาไว้ครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าเลขเพิ่นเข้าทุกงวดเลยครับ ไปฟังเพิ่นสิเว้าจังใดหรือว่าเพิ่นสิได้ต่องวดละไปเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ คุณยายบินเดี่ยวนะครับเด้อ เข้าเต็มๆครับ สองหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผม ครับสวัสดีครับ
ถูกว่าพ่อสองหนึ่งนั่น
โอ้บ่ได้ซื้อแล้วแม่
โอ้ยเสียดายด้วยจะมา
เออ
ซื้อน้ำหนูเนี้ย
เอฟ ซี เพิ่นก็สิได้อยู่ดอกติคือจังไดก็บ่ฮู้นำบ่มีผู้ใดโทรมาหาจักคนเลย
เห็นบ่เงียบกริบแล้ว
เนาะเงียบกริบแล้วบ่แม่
เงียบกริบบ่มีผู้ใดโทรหาเขาบ่จักเบอร์หนูนั่นดิ
โอ้ฮู้จักอยู่อืม
อ๋อ
เออแม่ก็บอกไปอยู่หั่นเด้
เงียบ จ้าเงียบกริบเลย
เออแสดงว่าเอ่อเพิ่นก็สิบ่มักกันเนาะแม่เนาะ
ฮะ
มันสิเป็นตัวเพิ่นบ่มักกันล่ะอืม
อืมอืม
เออเข้าตรงๆเนาะแม่เนาะสองหนึ่ง
ก็ยังว่า
เออ
แท่งกับแม่เนี่ยศูนย์ศูนย์หกกับหยังนั่น
เออกับ
กับอันเจ็ดหกกับสองหนึ่งก็ยังว่า
ครับผมอืม
เสียดายบ่บาทนี่ก็ยังว่ามัน บ่เข้าบนหรือเข้าล่างเด้
เออแม่นอยู่แม่อ่าเขาแต่ว่าเขาตรงๆเลยสองตัว
คนซื้อเลขเป็นมันต้องซื้อ ซื้อล่างมันก็ต้องซื้อบนนำ
แม่นครับแม่น
ซื้อกลับนำคนนักเล่นนี่ลาบบุญพันคูณห้าพันแหม
เออ เออ โอ้ครับผมสองหนึ่งนี่ เขาเต็มเต็มเนาะแม่เนาะ
เต็มเต็มเลยสองหนึ่ง
ครับผมนี่ เอฟ ซี ครับผมของคุณแม่หลักฐานการยืนยันที่ทำคลิปเอาไว้เนาะครับเนาะพอของคุณแม่ตั้งแต่คลิปแรก อ่าให้ให้มาชุดนี้ครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม ชุดแรกอันนี้เป็น
ชุดแรกเลขล็อกเลยนี่กำลังนั่งล็อกอยู่นี่
ครับ เอ่อ ได้เดินนั่งนั่งเฮ็ดได้ต่องวดได้บ่แม่
กำลังนั่งเฮ็ดอยู่นี่
โอ้ครับผม กำลัง
กำลังนั่งเฮ็ดแล้ว
กำลังทำเฮ็ดกำลังเฮ็ดอยู่ว่าสั่นครับพี่ผม
เลขเลขงวดนี่งามงาม
อืมอืม
กำลังนั่งเฮ็ดอยู่กำลังคิดอยู่
เอ่อกำลังคิดอยู่ว่าสิเอาตัวใดให้ เอฟ ซี เห็นบ่แม่
จ้า
ต่องวดเลยบ่แม่
ต่องวดเลย
โอ้ครับผมเอาคุณแม่บินเดียวหลังจากสองหนึ่งเข่าเต็มๆครับ
เนี่ย
เอฟ ซี ครับ ปล่อยต่องวดก่อนใครนะครับเนาะปล่อยก่อนได้เปรียบครับ เอฟ ซี ครับผมคุณแม่ว่านะครับว่าสิบ่ให้รีรอเลย
กำลังนั่งกำลังนั่งล็อกดู
ครับผม
พ่อพ่อสิลงหรือยังล่ะ
อ่ากาด ลงหันแล้วแม่ขั้นได้แล้วก็ลงเลยหันแล้วอืม
เดี๋ยวกำลังนั่งล็อกดูก็ได้สองหาง
ครับผมอืม เอาให้รอให้คุณแม่เพิ่น
ปล่อยก่อนใครเลยหวยออกมือบ้านนี่เดี๋ยวก็กำลังนั่งล็อก
เออ คุณแม่เพิ่นกำลังรอไข่อยู่ครับอยู่ที่ครับผม
เดี๋ยวกันเนี้ย ปล่อยไปอย่างละสองหางก่อนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วันที่หนึ่งธันวาบ่แม่
หา
หวยออกวันที่หนึ่งธันวาเนาะ
จ้าวันที่หนึ่งธันวามั้งวันที่หนึ่งธันวาค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนกำลังกำลังนึกกำลังนึก
ครับเอา
สามแปด
อ่า เอาฟังคุณแม่เพิ่นเฮ็ดกำลังลอกไข่นะครับเด้อ เพราะว่าของคุณแม่เพิ่นเข้าประจำครับ
แต่สองหางเดี๋ยวอีกสองหางเดี๋ยวก่อน
ครับผม บนสองหางล่างสองหางเลยบ่แม่
จ้า
อืมคือคุณแม่ที่ปล่อยก่อนบนสองหางล่างสองหาง แล้วค่อยตาม
เดี๋ยวจะว่ากันไหม
ครับค่อยติดตามเอาสามตัวนะแม่เนาะ
จ้านี่สามตัวสองหางแหละนี่ก็สองหางเลยก่อน
โอ้ สามตัวสองหาง
มันก็ลอกได้สองหางเราเหลืออีกสองหางเลยก็
อ่าสองตัวสองหางครับอยู่ซี่ครับผม
ได้ละได้ละสองหางค่ะ
เป็นบนเป็นล่างเลยบ่แม่
บนคือบนล่างคือล่างเลย
โอ้ครับผม สามตัวบน
เดี๋ยวกันเด้อ ได้สองหางแล้ว
ครับ
แต่ที่เน้นให้
สองตัว
แต่ที่เน้นให้
อ่าเนี่ยแม่สิเน้นให้พร้อมครับพี่ซี่ครับผม เพราะว่าเฮ็ดปุ๊บสิเน้นให้ปั๊บทันที นะครับเนาะ เอาตองวดไปเลยครับ เอฟ ซี ค่ะอ่า ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบของคุณแม่ปล่อยก่อน หลังจากหวยออกปุ๊บนะครับเนาะสองหนึ่งแสดงความดีอกดีใจกับคุณแม่ถ้าผู้ใดขึ้นฮอดขึ้นถึงนะครับเนาะ มีโชคมีลาภกับคุณแม่บินเดียวครับพี่ครับผมคือฮอดขึ้นถึงคุณแม่บินเดียวน้ำแน่ครับพี่ครับผม เพราะว่าเพิ่นก็เริ่มออกปุ๊บก็เฮ็ดปั๊บทันทีนะครับนาย เอฟ ซี ครับที่จริงแล้ว
ปากกาปากกาก็เรียนสุดท้ายแล้ว
ปากกาก็เหลือสุดท้ายแล้วป่ะแม่
เบิดละ
โอ้ปากกาคุณแม่ก็เบิดแล้วเด้อครับเอฟซี
กินแล้วกินอีกที่นี่
ครับผม
ขีดห้าเที่ยวก็ออกห้าเที่ยวก็บ่ออก
<laughs> จะมันคือกันกับของพ่อไว้แท้
มันเฮาใส่ปากกาบ่อยนะ
เขียน ครับเขียนหลายจนเบิดครับ เอฟ ซี ครับผม
นะ
เบื้องที่สุดคือปากกานี่แหละครับเป็น
อ่ะ
กระดาษ ครับ
ปล่อยไปเลยสองหางกันเด้อ
ครับผม รอจะข้าวครับคุณแม่กำลัง ขีดเขียนอยู่ นะครับเนาะพอเลขคำนวณนี่ต้องอาศัยเลขออกแล้วเพิ่นก็เอาเลขที่ออกแล้วมาเฮ็ดนะครับเนาะมาบวกลบคูณหารจะเฮ็ดจังไดดอกพอไว้กับบ่ฮู้จักครับพี่ครับผม บ่ บ่เฮ็ดนำดอกครับปวดหัวครับ
จ้ะเนี่ยไม่เฮ็ดยากคือหยังเด้
เออ เออ พอไว้บ่เฮ็ดนำอีหลีเด้อครับเลขอันนี้เพราะว่าปวดหัว
กัน เฮ็ดยากมันมันต้องใช้สมองนำเด้
อืม เออ เออเออที่ไปคิดอันคิดนี้
คักบ่อันข้อสอบอันนั้นนั่นเวลาสอบแหม
เออว่ามันที่ออกตัวนั้นออกตัวนี้มันบ่แม่นเด้อครับบ่คือเข้าฝันเนี่ยฝันเห็นเป็นตัวตีเอาโลดจังซั่นนะ
อืม เอออันนี้มันต้องใช้ต้องใช้ความคิด
มัน เออ เออมัน โอ้งวดงวดนี้ของคุณแม่ออกเลขสูตรเนาะแม่เนาะ
ออกเลขสูตรสองหนึ่งอ่ะ
เออ งวดก่อนนี่ออกเลขฝันแม่นบ่ อืม
เมื่อก่อนออกเลขฝัน
ครับมันสิสลับกันจังซี่บ่แม่ นี่จังไหนคือเบิ่ง
ส่วนมากส่วนมากมันมัน มันเข้าทั้งอันอันฝันเข้าทั้งหลอก
โอ้ฝันฝันสิมาตรงกับล็อกพอดี
งวดนี้ฝันบ่เข้าไปเข้าหลอก
โอ้เนาะเป็นตันเขาเลยเนาะก็ฝันก็ได้เนาะเขามาบอกปานนั้นเนาะ
จ้า
อืม
มีตัวเน้นไหนอ่ะเอาสองหางนี่เด้อ
อ่า ครับผม เอาสามตัวก้อนหรือสองตัวก้อนแม่
อันสองสองตัว ฮะ
เอาสามตัวก้อนบอกคือสามสองตัว
เอาอย่างละสองหางนี่
บ่อันเฮาสิลงสามตัวก้อนบ่
สามตัวสองหางอะไร
ครับ
ไอ้สองตัวก็สองหาง
ครับผม อ่า
สามตัวเดี๋ยวเดี๋ยวจังคิดอันให้มันละเอียดกว่านี้
ครับผม
อันนี้ละเอียดเลยนี่ตามที่ว่าเน้นให้ที่มันออกสองหนึ่งน่ะ
ครับผม
เอาเอาว่าว่ามา
เอาอันแม่
ได้แล้ว
เอาครับผมเอาแม่ว่ามาเลยแม่ตัวไหน
สองห้าเก้า
สอง ห้าเก้า
สองหนึ่งเจ็ด
สอง หนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวก่อน หวยออกนมหวยออกวันที่หนึ่งบ่เดี๋ยวก่อน
ครับ
วันที่หนึ่งธันวา
อืม เอาเฮ็ดแบบสดๆเลยครับยูซี่ครับผม แต่บ่เห็นคุณแม่เฮ็ดเท่านั้นล่ะ
อันนั้น อันนั้นยังอันได้ยังแล้ว
อ่าได้สองห้าเก้ากับสองหนึ่งเจ็ด
แต่มันมีแค่นี้แหละ
ครับบาทนี้สองตัวแม่บาทนี้
สองตัวมีเก้าห้า
มี เก้า ห้า
สองสี่
สอง สี่
หนึ่งเจ็ดนำเนี่ย
อ่าหนึ่งเจ็ด
เอาขึ้นบนขึ้นล่างเลย
โอ้สองตัวนี้บนล่างป่ะแม่
ตัดให้ได้นี่ตัดให้ย่านเขาบ่ตัด
ครับผม วงกลมตัวไหนแม่
วงกลมสองสี่
สองสี่
แล้วก็วงกลมสองห้าเก้า
สองห้าเก้า
เออเอาทำนี่ก่อนเดี๋ยวจังว่ากันไหม
ครับ แม่นอ่า
อันนี้เน้นเน้นเน้นนี่
เอาเน้นไปเลยเนาะแม่เนาะอืม
เน้นไปเลยนี่สองห้าเก้านี่
ครับ
กับสองสี่
ครับ
ให้เขาขึ้นบนขึ้นล่างน้ำเด้ออันเก้าห้ากับอันสองสี่นี่
ครับผม อืม
เอาขึ้นบนขึ้นล่างน้ำ
อ่าสองตัวบนล่างนะครับ เอฟ ซี ครับชุดนี้เป็นชุด
อันหนึ่งหนึ่งเจ็ดอันตัดให้เขาซื้อลูกนี่
ครับผม
หนึ่งเจ็ดน้ำหางหนึ่งนะ
ครับหนึ่งเจ็ดก็มีนะครับ เอฟ ซี ครับผม
ก็เท่าก็ว่าเขาเขาตัดให้เขาเพื่อเขาบ่ตัด
ครับผม
มาเนี่ยเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์เลยงวดนี่
ล้านเปอร์เซ็นต์ ครับ
เอาเน้นคักๆอันข้างบนเน้นคักๆหางเดียวเลย
ครับ หางเดียวเลยบอกแม่
ข้างบนนั่นเน้นสองตัวเน้นคักๆคือห้าเก้า
โอ้
มันลอกได้จังสี่ดี
ครับผม บนตัวเน้นๆคือ เก้าห้าห้าเก้าครับพี่ครับผม
อันอันนั้นที่ล็อกได้แนวอันที่บอกวิธีเด้ออันอันหางหนึ่งอันอันงวดที่มันออกสองหนึ่งเห็นไหม
ครับ
มันมันออกเลขยังก็หลายงวดน่ะ
จักแล้วแม่ผมจำไม่ได้
งวดที่ผ่านมาเราอย่างนั้นนุ่ม
ออกสองสองหนึ่ง
ฮะ
สองสองหนึ่ง
บ่แม่นอันงวดที่ งวดที่เลยสองสองหนึ่งนี่อย่าง
จักแล้วแม่ผมจำไม่ได้
ออกอย่างนั้นนุ่มสกูอันนั้นนี่มันเป็น
ครับเอฟ ซีครับผมอันนี้คือตัวเลขของคุณแม่เป็นเดียวปล่อยก่อนได้เปรียบหลังออกสองหนึ่งเต็มๆครับพี่ครับบริกลับนะครับเนาะของคุณยายบินเดี่ยวครับพี่ครับ
มันออกมันออกสามเจ็ดบ่แม่นบ่
อืม อืม <coughs> จัก
สามเจ็ดล็อกได้อันสองหนึ่งแล้วสิบอกวิธีเด้อ
ครับผมอ่า
สามเจ็ดนั่นบ่
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ
โอ้มันออกมันออกสามสองสามออกหนึ่งเหลือสองมันบ่
ครับผม
แปดออกสี่เหลือสี่สองสี่เน้นหนักหนัก
โอ้ครับผม เน้นตัวเน้นนักๆนี่เป็นบนหรือเป็นล่างแม่
สองสี่ เอาขึ้นทั้งบนทั้งล่างเลย
อ๋อขึ้นทั้งบนทั้งล่างคือขึ้นทั้งบนทั้งล่างนี่มีเก้าห้ากับสองสี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมขึ้นทั้งบนทั้งล่างครับพี่ซี่ครับผม มีเก้าห้ากับสองสี่
เคยล็อกเข่าเป๊ะๆกันจังซี่แหละ
ครับ ครับผมของคุณ ยายบินเดี่ยวนะครับพี่ซี่ครับผมแม่บินเดี่ยวครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณคุณแม่นะครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม
อีพ่อ